ซื้อน้ำแร่หนึ่งขวดแถมชุดตรวจโควิดแบบที่ขายในร้านยาค่ะเพราะว่าอย.ไม่ให้ขายในออนไลน์ค่ะราคาขายในร้านขายยาสามร้อยห้าสิบค่ะเราไม่ขายนะคะเราขายน้ำแร่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทน้ำแร่หนึ่งขวดแถมชุดตรวจโควิดหนึ่งชิ้นค่ะน้ำคิตตี้น้ำแร่ น้ำแร่ น้ำแร่คิตตี้เพื่อนอาจจะหากินที่ไหนก็ได้ แต่น้ำแร่ที่นี่ซื้อน้ำแร่หนึ่งขวดแถมชุดตรวจโควิด แบบที่ขายในร้านยาค่ะ เพราะว่า อย.ไม่ให้ขายในออนไลน์ค่ะ เราก็ไม่ได้ทำการละเมิดกฎแต่อย่างใดเราไม่ทำการละเมิดกฎแต่อย่างใดนะคะเพราะว่าเราเคารพ กฎหมายบ้านเมืองอยู่แล้ว ไอตัว โควิด สิบเก้า Antigen Test Kit นะคะคู่มือ คู่มือนะคะ อุปกรณ์ทั้งหมดนะคะตัวแหย่แล้วก็น้ำยานะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะราคาขายในร้านขายยาสามร้อยห้าสิบค่ะ ของเราไม่ขายนะคะเราไม่ขายนะคะร้านขายยาสอง สามร้อยห้าสิบราคาส่งสองร้อยกว่าบาทเราไม่ขายนะคะเราขายน้ำแร่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทน้ำแร่หนึ่งขวดแถมชุดตรวจโควิดหนึ่งชิ้นค่ะคอควายวอแหวนหนึ่งเอาให้ทันจ้า
รักคุณเสียยิ่งกว่าใครมอบกล่องดวงใจ
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
เอาไว้ที่คุณ
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
หวงคุณเอาเสียยกใหญ่
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
ถึงจนหัวใจ
น้ำแร่ร้อยยี่สิบบาทค่ะแถมฟรีชุดตรวจโควิดหนึ่งชุดค่ะ
ว้าวุ่น ไม่อยากให้ใครใกล้คุณไม่อยากให้คุณใกล้ใคร
ชอบกินน้ำเหรอ ชอบกินน้ำนะ